โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมในช่องรถบ้านบูมบูมครับ ที่จะมานำเสนอรถ พี พี วี รถเจ็ดที่นั่งนะครับ รถสายลุยรถครอบครัวทั้งหลายครับ วันนี้เราจะมาดูเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับผม แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือชุดแต่งได้มารอบคันครับผม ไม่เหมือนใครแน่นอน ใครต้องการความพิเศษก็ต้องเป็นคันนี้เลยครับผม กับเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ ครับ มาพร้อมกับชุดแต่งออฟโรด ชุดแต่ง Iron Man รอบคันเลยครับผม นี่ครับ เฉพาะชุดแต่งอย่างเดียวก็ สามสี่ แสนเข้าไปแล้ว อันนี้คือได้มารอบคันเลยครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น เท่านั้น ก็คือสภาพยังดีๆอยู่ครับผม ใช้งานน้อยมากๆ ทั้งที่แต่งมาเป็นออฟโรดขนาดนี้ จริงๆแล้วเจ้ารถคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด อยู่แล้วครับ และก็เป็น Sigma โฟร์ ด้วยครับ เครื่องสี่ล้อ ก็พร้อมลุยอยู่แล้ว แต่ว่านี่ยังได้ยกช่วงล่างมา สอง นิ้วครับผม แล้วก็ชุดแต่ง Iron Man รอบคัน ทำให้ลุยยิ่งกว่าเดิมอีก ใครที่สนใจรถนะครับ เราไม่ได้มีแค่ Fortuner นะ เรามีทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลย เดี๋ยววันหลังผมจะมาเปิดสต็อก เปิดคลังแสงให้ดูกันว่าเรามีรถอะไรบ้าง แต่วันนี้มาดูเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับ ชุดแต่ง Iron Man รอบคัน ดุจริงๆครับ ทั้งไฟสปอตไลท์ กันชน โครงกันชนนะครับ บันไดเหล็ก แล้วก็กะระยะนะครับ ทุกอย่างคือชุดแต่ง Iron Man แท้ๆเดิมๆเลยนะครับ ของแท้เฉพาะชุดแต่งก็ สามสี่ แสนแล้วนะ ใครได้คันนี้ไปคือคุ้มมาก เหมาะสำหรับพี่ๆสายลุยนะครับ เห็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้ครับ แต่ว่ารถของเราไม่มีการตัดต่อตัดแต่งใดๆนะ ชุดแต่งก็คือใส่มาเพิ่มเฉยๆครับผม เครื่องยนต์ไม่มีการตัดแต่งครับ เครื่องยนต์เดิม สองพันแปด ไม่มีการแต่งเครื่องมาใดๆทั้งสิ้น อันนี้แค่ใส่ชุดแต่งหล่อๆมาให้ครับผม ไฟตัดหมอก ไฟไบบีม แอล อี ดี เดิมๆครับ แล้วก็ได้สปอตไลท์เพิ่มมาด้วย โลโก้ Fortuner เป็นสีแดงครับผม ตัดกับเคฟล่า โคมไฟใสๆครับ กันชนชุดแต่ง Iron Man ครับ ได้มาเป็นสีดำ ดำเงานะครับ สีเข้มๆ ไม่มีร่องรอยหรือตำหนิใดๆทั้งสิ้นครับผม นี่ครับ มีของแต่งเต็มไปหมดเลย สำหรับพี่ๆที่เป็นสายลุยนะ ผมแนะนำคันนี้เลยจริงๆ พร้อมใช้งานครับผม นี่ครับ Iron Man สี่คูณสี่ โลโก้ชัดเจนครับ ของแท้นะ ชุดแต่งเนี่ย หลายแสนนะ ผมบอกไว้ก่อน นี่ครับ ได้เป็นล้อแม็ก ยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ แม็กขอบสิบแปด เฉพาะแม็กก็แพงมากแล้ว แล้วก็ช่วงล่างยก สอง นิ้วครับผม พร้อมลุย บันไดเหล็กนะครับ ธรรมดาจะเป็นสีโครเมียม ถ้าเป็นตัวธรรมดาตัวเดิม นี่ครับ ยางเฉพาะยางกับล้อนี่ก็คือแพงมากๆแล้วนะ หลักแสนอยู่เหมือนกัน สี่เส้น นี่ครับ บันไดโครงเหล็ก ถือว่าแต่งมาได้เข้ากับตัวรถมากๆ ก็มีสติกเกอร์เล็กน้อยนะครับ มือจับก็เป็นโครเมียม มีปุ่มล็อกปกติครับผม จก มองข้างปรับไฟฟ้า ปรับพับไฟฟ้า แล้วก็มีที่ติดแหลกนะครับ ที่พร้อมขนสัมภาระไปเที่ยวได้ทุกที่ แน่นอนอยู่แล้ว ภายในเป็นสีเบจนะ สวยๆครับผม คุมโทนมาได้สวยงามมาก คันนี้ก็ระบบไฟฟ้ารอบคันเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ด้านหลัง โลโก้ Sigma โฟร์ โลโก้ Fortuner โลโก้ สองจุดแปด ก็ยังอยู่ครบๆครับผม หลอดไฟไฟฮาโลเจน โคมไฟใสๆ มีไฟทับทิมติดมาให้ ตามปกติครับผม อันนี้คือไฮไลท์ก็คือใช้งานน้อยนะครับ แต่งมาลุย แต่ว่าใช้งานน้อยมากๆ ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้น แล้วก็ได้เลขทะเบียนสวยๆไปแบบนี้เลยครับ สี่ห้าห้าห้า อันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ถึงสองตัวครับผม ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแน่นอน ทางเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะครับผม เครื่องเกียร์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอน ดูได้จากร่องรอยของตัวรถนะครับ ไม่มีเลย นี่ครับ ยางอะไหล่ก็ดอกยางยังแน่นๆอยู่ครับผม แทบจะยังไม่ได้แตะลงพื้นเลยก็ว่าได้ อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูภายในห้องเครื่องนะครับ ห้องผู้โดยสาร อันนี้ให้ดูชุดแต่งรีวิวรอบๆ สายแคมป์สายเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวไปทริปไกลๆต้องเป็นคันนี้เลยครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่าทางเราจัดมาให้หมดแล้วครับผม ออกรถกับผมวันนี้ผมแถมฟรีน้ำมันเต็มถังนะ พี่ๆที่ต้องการจะไปออกทริปเนี่ยสบายเลย โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังคร่าวๆนะครับ Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น ครับผม มาพร้อมกับชุดแต่งออฟโรด ชุดแต่งไอรอนแมนรอบคัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทครับผม ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท เฉพาะชุดแต่งก็คุ้มแล้วครับผม ใครสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ รีบมาจับจองกัน ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม และก่อนจะไปนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับ ช่วงเดือนนี้เรามีรถเข้าใหม่กันเยอะมาก แล้วผมจะมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆดู สำหรับวันนี้สวัสดีครับ